ไหนมีรถเกียร์น่ะ ไอ้ถุงมือน่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาอีกแล้ว
เอ็งเลย
นะ
ยัง
หาค่าเขา
เออ
เดินไซหาค่าเขาเมื่อคืนนี่เบิดแล้วค่ะเลย
หาค่าเข่า เข่าซื้อมาทิม
จิ้ม
เสียดายเงิน
เบิดเบิดพ่อหอบ่ล่ะ
โอ้ยบ่หมดบ่หมด
ได้ด้วยนะ
ฮะ
คนกินได้ด้วยนะ
กูกินได้อยู่เจ้ามีคนกินดอก
เอา กินได้อยู่
กินนี่แหละปัญหา
เฮ็ดหยังกันหรอวะ ฮะ
จันทร์กันพวกเราเนี่ย
เอ้ยผู้ที่ต้มไก่
หนวดกุ้งคือสั่น
ฮะเอาไก่ไหม
กุ้งคือสั่นเดี๋ยว
กัญชายา
โอ้คันนี้มาใส่ไฟนะ ใส่ไฟข้าง ต่อไปพี่น้องครับสองคันคันนี้ว่า เออ ใส่ไฟข้างคันนี้ว่า น่าจะ เดินสายไฟ ใส่ล่ะ เอาแบตเอาเบิดดิ เอาเอา แบตเบิด <coughs> ครับ นี่ครับพี่น้องครับ เก็บสายด้วย
มีโควิดหมดเลยนะ โควิดหมดเลย
เก็บรายละเอียดนิด
โอ้นี่เขาจะพ่นสีไหม
ยาท่อไอ้
ว่าดำดีแต่ว่า
ๆบ่คักเลย
พอลูกหมูนะ
มวนหมูเลย
มีตัวอยู่โรงงานแบบยานดังนี่มีคนเดียวบ่ ดังแป๊ดเลยเบิ้ล ไล่เกียร์ดังคนนั้นเลยเหรอ
สมัยแล้ว
นี่นะหกล้อด่วนบรรทุกซิ่งพี่น้องครับ
มูทัวร์รุ่นเก่ามาดัง ดอกแป๊ดนะ
ครับ รถบรรทุกครับผม
ออกตัวนี้ดังแป๊ดเลย
โอ้ โอ้วันนี้รถจอดหลายคันนี่กัน
เกียร์ไม่ดังแป๊ดเลยแบบงานเลย
คันนี้มาใส่
น้ำพวกเขาเลย
ใส่ไฟข้างนี่นะครับ
ปล่อยให้ดีครับ
อืมเจาะ เจาะหูหอย ตาบเกี้ยวเจาะหูหอย
ยิงบุดีอยู่เพราะว่าเป็นร่องอยู่นี่ ล่างมือผ่าแค่ได้ทุกทีเกียร์ตก
ตาบเกี้ยวเลยป่ะ เจาะตาบเกี้ยวเลยป่ะ
ใส่น็อต
อันนี้ป่ะ
ใส่น็อตกันเรา
ไปทำการได้ไหม
ไปเลาะกันจะข้าว ประหยัดว่าหนวดกุ้งนะ
เดี๋ยวโน่เมียไว้มาอีกวะ
<laughs>
กูบำยายายที่ไหนบ้าง
ผมมีเลยใช้ยางยาง
โอ้ อันนี้คือโก้ครับเนี่ย
ยาไม่นะ นั่นจะมาขามมันดิ เมื่อไกลไปแล้วนั่นเนี่ย โอ้ยา ไอ้ใส่ยุ่ง
ผมมีอุปกรณ์ยังไงไป
นี่จะทำ แต่วางวาง ตอนดูอะไรว่าตอนไม่อยู่นั่น เดี๋ยวไอ้ด้วน
แล้วติดเครื่อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อะไร เออ อืม นะ เออ รอในรถ ถ่ายพ่อถ่ายคลิปแป๊บนึง เอา นี่นะครับพี่น้องครับครับ มาอัปเดตให้พี่น้องได้บ้าง คือเก่าพี่น้องครับนี่ หกล้อด่วนบรรทุกซิ่งตลาดไทย
เอา
ไม่ใช่อ่ะ
เอาเถอะ
ไปละ
งอกไอ้กันมันน่ะ คือกันมันน่ะมันกินยังไง
หยุดย่า
นี่แหละนะคนไทย บ่นว่าน้ำมันแพง
กรุงเก่า
ไฟลุกไปไหนอ่ะ หมด
ยังไม่ตื่นเลย
ปกติมันไม่ใช่เวลาเนี่ย
<laughs>
ลุงไปทูนาบาดจากวากเลย
เลย
ติดเงา
โอ้ใส่ต้นไม้ ขี่กับข้าว กวดลงจากรถมาบ้านเหรอ
ไปโกยเองก็น้ำหนักเกิน เพราะว่าดิ
ได้เหรอ
โง่น้ำหนักเกินดิ
นี่ไง
ขี่กับข้าว
มันว่าน้ำหนักเกินอยู่อยู่แต่โกยลง
หัว ประจวบบ่
เฮ็ดจะได้บ่เนี่ยเอาโก้ยทีมเลยบ่
โกยทิมเนาะ
กินเรื่อยแล้ว
อู้
ไปทิ้งกันเลยเหรอ
โง่
เออ
มึงแน่นอนเลย
เออ
เปียกฝนเนาะ
เปียกเปียกฝนเปียกฝนหนักกว่าเก่า
ทีมก็ติดคุกอ่ะ นั่นนั่นนั่นขึ้นมาอีกแล้ว
ต้องโกยทิม บางคนโกยทิมทางกระตั้งนะ
โอ้
เอาอะไรไป
โกยเปล่า
ปุ๋ยเนี่ยเหรอ อ๋อพอดีเดี๋ยวให้ปุ๋ยข้างทาง
มันข้างทางไงมันเอาลงตะช่างดิถ้าไม่เอาลงก็ไม่ให้มาก็เปลี่ยนกัน
โอ้
อ๋อคือมันให้เอาเราลง
อ๋อขึ้นช่างแล้ว
แต่ก่อนที่ใครว่าไอ้ผู้ใดว่าไอ้คุยพอกันอยู่บางน้อยนี่ก็เกินโกยลงกันนะ
เออ
ฮะ
โกงตาช่างเหรอ
โกง
ตาช่างอะนะ
ช่างน้อยอ่ะ
เอาไหนน็อตอ่ะ น็อตตัวผู้อ่ะ
นี่มาขันเดี๋ยวใส่ให้
บางน้อยก็เกินหลายคนแล้วเนี่ย
มันโกงวังน้อยแต่ช่างวังน้อยโกง
โกงกี่โล
มันกดไม่โกง
ไม่ใส่ไปก็ปกตินะเกินกันแค่ร้อย ร้อยประมาณร้อยนิด
มันอ่อนไปสองร้อยโลมั้งของวังน้อยอ่ะ
ๆเอ้าเห็นมันร้อย ร้อยกว่าโลดิ
โอ้ลูกพี่เนี่ย เนี่ย
มันก็ลบสิบด้วยนะแต่จ้างมันก็ลบสิบด้วยนะ
เนี่ยก็จะติดวัดบุตรไว้นี่ไหม
มันก็บอกมันลบสิบอ่ะเออมันบวกสิบอ่ะ
โกง
ก็จะติดวัดบุตรไว้ข้าง
อืมไม่
เอาไหม
รถรถทรายรถทรายฟ้องอ่ะ
เออสุดยอดอะ
นั่นแหละจังได้เบิ่งไง
จำได้ป่ะอาจารย์โอม
อยากอยากอยากเบิ่งกับยิบขึ้นมา
เข้าไปไอ้ แดงที่พี่แกนน่ะ
เด้อ
ฟ้องกลับเลยเหรอ
รถทรายฟ้องอ่ะ
เอาก็ตาจ้างของเขาก็เขียนบอกไปด้วยว่าบวก
อ่า
มันบวกอีกสิบอ่ะ
ก็ยังบอก
อย่างใส่ไปร้อยนึงเนี่ยมันต้องบวกไปอีกสิบโลอ่ะ
มัน มันมันมันออกมามันก็ช่าง
กี่โล รถทรายมันนั่งรถทรายมันช่างออกจากท่าไม่เกินอ่ะ
ใช่มันมันช่างอยู่แล้วไงออกจากท่ามันก็ช่างอยู่แล้ว
ได้แล้วมาถึงด่านในช่างเนี่ย
เออ มันต่างกันเยอะมันก็ไอ้นี่ ตาช่างเขาก็มีนะ <laughs> ออก
มันก็เลยเอาเรื่องกลับเลยทีนี้ไม่รู้มันสู้คดีได้เปล่า
มันก็หาว่าตาช่างข้างนอกแข็ง เดี๋ยว
ไม่ได้มาตรฐานเนาะ
เออพอได้มาตรฐานมันก็กว้างกันไปตัว ตำรวจเนาะ
มันกินกัน กินกันกับแต่ช่างครับไปไปมามาถามพี่เกนดูอะ
กระเพราไก่เอาอยู่
ซิกแซกนิดหน่อยก็เงียบนะ
โอ้บอกกิน ไก่อะ
ฮะ
มึงจะซื้อร้านไหน
นั่นอาหารตามสั่งใกล้ๆนี่ละ
นี่ฮะ
นี่ไปร้านเนี่ยใกล้ๆฟัง
ตามผู้สาวผู้สาวร้านไม่โดม
ฟังก็
หมอเป็นเป็นไงแล้ว
โอ้ย
ผู้สาว
มืดมาอีกแล้ว เนี่ยเอาครับพี่น้องครับนะครับ อ่าฝากตอนพี่น้องเท่านี้สักก่อนอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งในแย่งคือเก่าครับผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe นำเด้อครับพี่น้องครับนะครับ อ่าเดี๋ยวมีรถเขามาใหม่เดี๋ยวผมอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วกันนะครับมื้อนี้เขา มาแต่เช้าหกล้อด่วนบรรทุกซิ่งครับผมสองคันนะครับไล่ไฟครับ อ่าติดไฟข้างนะครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ